กฎแห่งความรักและการออกเดท คราวนี้ฉันจะอธิบายกฎสำหรับความรักและการแต่งงานที่เขียนโดย Elen Fain ที่ปรึกษาด้านความรัก หนังสือเล่มนี้สอนวิธีทำให้ผู้ชายตกหลุมรักคุณ และมีข้อมูลเกี่ยวกับวิธีการทำให้ผู้ชายตกหลุมรักคุณ เมื่อคุณมีคู่รัก คุณจะรู้สึกมั่นใจและรู้สึกร่ำรวย อย่างไรก็ตาม เมื่อเร็วๆนี้จำนวนความสัมพันธ์โรแมนติกและการแต่งงานลดลงทั่วโลก และเป็นผลให้จำนวนคนโสดเพิ่มมากขึ้น สำหรับผู้หญิงที่กำลังมองหาความรักและการแต่งงาน สิ่งสำคัญคือต้องเรียนรู้วิธีดึงดูดผู้ชายและประสบความสำเร็จ ผู้ชมของเราหลายคนอาจเป็นผู้ชาย แต่เรามุ่งมั่นที่จะทำให้ข้อมูลที่สามารถเพลิดเพลินได้จากมุมมองของทั้งชายและหญิง ผ่านชั้นเรียนนี้ คุณจะสามารถเรียนรู้วิธีทำให้ผู้ชายตกหลุมรักคุณ เอาล่ะ มาเริ่มบทเรียนกันเลย ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือ อันดับแรก เพื่อทำให้ผู้ชายตกหลุมรักคุณ สิ่งสำคัญคือต้องหลีกเลี่ยงวิธีก้าวร้าวจากผู้หญิง ผู้ชายเป็นสัตว์ที่ต้องการที่จะไล่ตามกันโดยสัญชาตญาณ ดังนั้นหากผู้หญิงเข้าหาหรือดึงดูดเขาในงานเลี้ยงหรือออกเดทเป็นกลุ่มอย่างก้าวร้าว เขาอาจจะวิ่งหนีไป การถูกผู้ชายไล่ตามช่วยกระตุ้นสัญชาตญาณของผู้ชาย ในทางกลับกัน วิธีการก้าวร้าวจากผู้หญิงจะขับไล่ผู้ชายออกไป ดังนั้นสิ่งสำคัญในความสัมพันธ์คือ การที่ผู้หญิงไม่เข้าหาเธออย่างจริงจัง แต่ปล่อยให้ผู้ชายไล่ตามเธอ คุณควรหลีกเลี่ยงการให้ผู้หญิงคุยกับคุณ ชวนคุย ไปทานอาหารเย็น พยายามส่งข้อความ หรือโทรศัพท์ สิ่งนี้จะกระตุ้นสัญชาตญาณการไล่ตามของผู้ชาย และจะทำให้การสร้างความสัมพันธ์โรแมนติกง่ายขึ้น สิ่งสำคัญคือ ผู้หญิงต้องรอผู้ชายคุยกับพวกเขา แน่นอนว่ามีหลายครั้งที่ฉันไม่สามารถต้านทานและใช้วิธีการก้าวร้าวได้ ความน่าจะเป็นของความสำเร็จนั้นต่ำ และแม้แต่จะประสบความสำเร็จ ผู้ชายก็อาจไม่ให้ความสำคัญกับมันมากนัก เนื่องจากหาได้ง่าย ยิ่งได้มาซึ่งสิ่งที่ยาก ก็ยิ่งมีคนเห็นคุณค่าของสิ่งนั้นมากขึ้นเท่านั้น แม้จะอยู่ในความรัก สิ่งสำคัญคือต้องนำเสนอผู้หญิงว่าเป็นเรื่องยากที่จะเข้ามา และทำให้ผู้ชายไล่ตามพวกเขา ดังนั้น เพื่อที่จะทำให้ผู้ชายตกหลุมรักคุณ คุณควรพยายามหลีกเลี่ยงการใช้วิธีก้าวร้าวจากผู้หญิง และปล่อยให้พวกเขาไล่ตามคุณ สิ่งนี้จะช่วยให้คุณดึงดูดผู้ชายและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับพวกเขา ในตอนนี้ เพื่อดึงดูดผู้ชาย สิ่งสำคัญคือต้องแต่งตัวตามแฟชั่น และไปยังสถานที่ที่คุณสามารถพบปะผู้ชายได้ ก่อนอื่น หากผู้หญิงต้องการนำเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้ไปปฏิบัติจริง พวกเธอต้องทำสองสิ่งพื้นฐานทันที อย่างแรกคือ การไปยังสถานที่ที่คุณสามารถพบปะผู้ชายได้ การไปยังสถานที่ที่คุณสามารถพบปะผู้ชายได้เป็นเรื่องธรรมดา แต่ถ้าคุณอยากออกเดทกับผู้ชายและแต่งงาน แต่มัวแต่นั่งกินมันฝรั่งทอดอยู่ที่บ้านและดูละครเกาหลี คุณจะไม่มีวันมีแฟน แม้ว่าคุณจะอยู่ที่ทำงาน หากไม่มีบรรยากาศที่คุณสามารถพบความรักได้ ก็ควรออกไปข้างนอกให้มากขึ้น หากคุณไม่มีการเผชิญหน้าเลย โอกาสในการหาคนรักก็ต่ำเช่นกัน ดังนั้น การที่ผู้หญิงจะโด่งดังจึงต้องออกไปข้างนอกทุกวิถีทาง ตัวอย่างเช่น การเยี่ยมชมสถานที่ที่ผู้ชายและผู้หญิงมีปฏิสัมพันธ์กัน เช่น งานปาร์ตี้ ยิม คลับ ชมรมงานอดิเรก พิพิธภัณฑ์ ห้องสมุด และห้องซาวน่าสำหรับชายและหญิง วันหยุดก็ยังมีโอกาสยิ่งได้ออกไปข้างนอก ไม่ว่าในกรณีใด หากคุณไปยังสถานที่ที่ชายและหญิงปะปนกัน โอกาสในการพบผู้ชายที่สนใจคุณก็เพิ่มมากขึ้น ผู้ชายจะมีโอกาสเข้าหาคุณมากขึ้นด้วย หนังสือเล่มนี้แนะนำว่าคนที่เป็นหมันควรออกไปในสถานที่ที่มีผู้ชายสัปดาห์ละครั้ง และพบปะผู้ชายให้มากที่สุด ประการที่สอง การดูแลตนเองและการแต่งกายให้ทันสมัยเป็นสิ่งสำคัญ ต้องแต่งตัวเพราะเวลาออกไปข้างนอก ใส่เสื้อแขนพูม่า รองเท้าแตะฮัลโหลคิตตี้ ผมยุ่งๆ แล้วไม่แต่งหน้า ผู้ชายก็ไม่เข้ามาคุยกับเรา นี่เหมือนกับการแขวนอะไรบางอย่างไว้บนสายเบ็ด สิ่งสำคัญคือต้องแต่งหน้า เลือกเสื้อผ้าที่เหมาะกับคุณ และทำผมก่อนออกไปข้างนอก หากเป็นไปได้ สิ่งสำคัญคือต้องไว้ผมยาว อาบน้ำให้มีกลิ่นหอม และดูแลตัวเอง เมื่อเทียบกับผู้ชาย ผู้หญิงสามารถแต่งหน้าได้จึงดูง่ายมาก หากคุณดูแลตัวเอง คุณจะเป็นคนมองโลกในแง่ดีมากขึ้น และเป็นคนที่สบายใจมากขึ้นเมื่ออยู่ด้วย หากผู้ชายมาหาคุณ แค่ยิ้มและตอบคำถามของเขา อย่างที่ฉันบอกไปหลายครั้งแล้ว ผู้หญิงไม่จำเป็นต้องริเริ่มที่จะพูดคุย ทีนี้จำไว้ว่าเพื่อดึงดูดผู้ชาย แต่งตัวและไปยังสถานที่ที่คุณพบผู้ชาย ตั้งแต่การพบกันครั้งแรกจนถึงวันที่ 3 คือกุญแจสู่ความสำเร็จ และหลักฐานหลักคือความประทับใจที่เกิดขึ้น นั้นน่าจะคงอยู่ตลอดไป การสร้างความประทับใจไม่รู้จบตั้งแต่แรกพบ จนถึงวันที่ 3 หมายความว่า การสร้างความประทับใจที่ดีตั้งแต่การแรกพบครั้งแรก จนถึงวันที่ 3 เป็นสิ่งสำคัญ และเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องทะนุถนอม แม้ว่าหลังจากนั้น และหากคุณสามารถสร้างความประทับใจที่ไม่ดี สิ่งสำคัญคือต้องสร้างความประทับใจที่ดีหลังจากเดทครั้งที่ 3 ซึ่งหมายความว่าจะใช้ไม่ได้อีกต่อไป ดังนั้นจึงเป็นเรื่องสำคัญที่จะไม่เข้าใกล้ผู้หญิงจนกว่าจะถึงวันที่ 3 แล้วปล่อยให้ผู้ชายไล่ตามเธอ เมื่อผู้ชายพยายามและพยายามออกเดทกับผู้หญิง เขาจะพยายามทำให้ความสำคัญกับเธอเป็นอย่างมาก สิ่งสำคัญที่ควรทราบคือ มีความแตกต่างอย่างมากในวิธีที่ผู้ชายตอบสนองเมื่อความสัมพันธ์เริ่มต้นขึ้น เนื่องจากความสนใจโดยธรรมชาติจากผู้ชาย และเมื่อความสัมพันธ์เริ่มต้นขึ้น เนื่องจากเข้าใกล้ของผู้หญิง และว่ากันว่า ผู้หญิงจะค่อยเริ่มเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของตนเองหลังจากเดทที่ 4 เชื่อกันว่าความประทับใจของผู้หญิงส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นระหว่างการพบกันครั้งแรกและวันที่ 3 ดังนั้นตั้งแต่วันที่ 4 เป็นต้นไป ให้พยายามแสดงตัวเอง ใจดีกับเธอ บอกเธอเกี่ยวกับการกระทำของคุณ นอกจากนี้ยังได้รับอนุญาตอีกด้วย โปรดจำไว้ว่า เวลาตั้งแต่การพบกันครั้งแรก จนถึงวันที่ 3 นั้นเป็นเรื่องจริง และความประทับใจที่เกิดขึ้นนั้นจะคงอยู่ตลอดไป นอกจากนี้ เพื่อให้ผู้ชายตกหลุมรักคุณ สิ่งสำคัญคือผู้หญิงต้องไม่โทรหาหรือส่งข้อความถึงคุณ หากผู้หญิงก้าวร้าว โทรหรือใช้ไลน์ เธอจะไล่ตอบผู้ชายไปรอบๆ และผู้ชายก็มีสัญชาตญาณที่ไล่ตามเธอ ดังนั้นควรหลีกเลี่ยงวิธีก้าวร้าวจากผู้หญิง ผู้ชายอาจจะไม่ตื่นเต้นเกินไปเมื่อผู้หญิงโทรหาหรือส่งข้อความทันที หรือชวนเธอออกเดท ดังนั้นแม้ผู้หญิงจะแลกโทรศัพท์หรือเบอร์ แต่สิ่งสำคัญคือผู้หญิงต้องรอให้อีกฝ่ายติดต่อไปโดยไม่ติดต่อกลับ แม้ว่าคุณจะได้รับข้อความจากผู้ชาย ขอแนะนำให้รอ 24 ชั่วโมงโดยไม่ตอบกลับทันที สิ่งสำคัญคือต้องทำให้ข้อความของคุณกระชับแม้ว่าจะยาวก็ตาม งดใช้อิโมจิรูปหัวใจหรือการแสดงออกทางอารมณ์มากเกินไป และให้ผ่อนปรนในการตอบกลับของคุณในระดับปานกลาง เพื่อให้ดูดีอยู่เสมอ ผู้หญิงควรทำตัวให้ดีโดยไม่ต้องรอ และพยายามไม่เปิดเผยการกระทำของตนให้ผู้อื่นเห็น สิ่งสำคัญคือที่นี่ การตอบสนองท่าทางที่ดีใจและอบอุ่น แต่ไม่ต้องบอกให้อีกฝ่ายรู้ว่าคุณชอบพวกเขาหรือไม่ ในการที่จะทำให้ผู้ชายตกหลุมรักคุณ สิ่งสำคัญคือต้องทำให้เดทแรกสั้นลง โดยต้องยาวนานถึง 2-4 ชั่วโมง ตั้งแต่การพบกันครั้งแรกจนถึงวันที่ 3 สิ่งสำคัญคือต้องสร้างความประทับใจไม่รู้ลืม และทำสิ่งที่ดี หากคุณทิ้งความประทับใจที่ไม่ดีไว้ ผู้คนจะไม่ดูแลคุณในอนาคต หลีกเลี่ยงการใช้เวลาร่วมกันมากกว่า 5 ชั่วโมงในเดทแรก และอย่าพบปะกับคนรักในครั้งแรก เราขอแนะนำให้ตัดการออกเดทครั้งที่ 3 ของคุณภายใน 2-3 ชั่วโมงสำหรับร้านกาแฟ หรือ 3-4 ชั่วโมงสำหรับการรับประทานอาหาร สิ่งสำคัญคือ การพูดคุยว่าคุณสนุกแค่ไหนระหว่างการออกเดท และจบบทสนทนาด้วยว่าอ้างว่ามาสาย นี่เป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ในการทำให้ผู้ชายติดตามคุณ หากผู้ชายใช้กลยุทธ์นั้น เขาอาจจะชวนคุณออกเดทครั้งที่สอง ในทางกลับกัน ถ้าพวกเขาไม่ได้เชิญคุณ สิ่งสำคัญคือต้องเดินหน้าต่อไป ความคิดที่คล้ายกันนี้ใช้ได้กับโทรศัพท์ ขอแนะนำให้หลีกเลี่ยงการใช้โทรศัพท์เป็นเวลานาน และวางสายหลังจากผ่านไป 10 นาที จนถึงวันที่ 3 สิ่งสำคัญคือต้องรักษาเวลาติดต่อกับผู้ชายให้สั้น และปล่อยให้พวกเขารู้สึกไม่พอใจ พยายามมีเดทที่ลึกซึ้งหลังจากเดทที่ 4 ในการที่จะทำให้ผู้ชายตกหลุมรักคุณ สิ่งสำคัญคือต้องรักษาเดทให้สั้นจนถึงเดทที่ 3 การจะทำให้ผู้ชายตกหลุมรักคุณ สิ่งสำคัญคือต้องไม่พูดถึงประเด็นลึกซึ้งตั้งแต่เดทแรกจนถึงเดทที่ 3 หลีกเลี่ยงการพูดคุยโดยละเอียดเกี่ยวกับปัญหาส่วนตัว ความสัมพันธ์ในอดีต หรือแผนการในอนาคตเมื่อคุณพบกันครั้งแรก แทนที่จะเป็นเช่นนั้น ให้สนทนาสนุกๆเกี่ยวกับหัวข้อเล็กๆน้อยๆ เช่น งานอดิเรก หรือภาพยนตร์ทั่วไป เพลง หรือรายการทีวีที่คุณชอบเมื่อเร็วๆนี้ อย่างไรก็ตาม อย่าลืมที่จะมีความสุภาพเรียบร้อย บางครั้งผู้ชายมักถูกดึงดูดด้วยบรรยากาศลึกลับ ดังนั้นจึงเป็นการดีที่จะทิ้งความรู้สึกลึกลับไว้เล็กน้อย โดยไม่บอกทุกอย่างตั้งแต่ต้น อย่าเปิดเผยตัวเองมากเกินไปในการพบกันครั้งแรก เพื่อที่คุณจะได้กระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นของเขา และให้เวลาเขาคิดถึงคุณ หากคุณมีปัญหาส่วนตัวหรือความกังวลใดๆ ก็เพียงพอที่จะเปิดเผยหลังจากเดทที่ 4 สิ่งนี้จะทำให้ผู้ชายเปิดกว้างและเต็มใจที่จะทำงานร่วมกับคุณมากขึ้น โดยสรุป อย่าเจาะลึกความสัมพันธ์จนเกินไป จนกว่าจะถึงวันที่ 3 และเน้นไปที่การสนทนาที่สนุกสนานและเบาบาง หากคุณกำลังวางแผนการออกเดทในวันเสาร์ ควรยื่นข้อเสนอหรือคำเชิญภายในวันพุธ กล่าวอีกนัยหนึ่ง อย่าวางแผนสำหรับวันเสาร์ของคุณเร็วเกินไป เนื่องจากถ้าคุณเสนอตัวเดทวันเสาร์เร็วเกินไป ผู้ชายอาจจะคิดว่าคุณเป็นผู้หญิงที่สะดวกได้ง่าย ในเรื่องความรัก เรามักจะไม่พบสิ่งที่ได้มาง่ายๆ น่าดึงดูดมากนัก เมื่อผู้ชายตกหลุมรัก พวกเขามักจะดึงดูดผู้หญิงที่ได้มายาก ดังนั้น หากผู้ชายชวนคุณออกเดทในวันเสาร์ อย่าตอบเร็วเกินไป และพยายามรอจนถึงวันพุธ สิ่งนี้จะทำให้ผู้ชายรู้สึกว่าเขาต้องไล่ตามคุณและเพิ่มความสนใจในตัวคุณ ในความรัก องค์ประกอบที่สำคัญประการหนึ่งคือ การทำให้อีกฝ่ายใช้ความพยายาม หากคุณทำตามกลยุทธ์นี้ ภายในวันที่ 3 ผู้ชายจะสนใจคุณมากขึ้น อย่างไรก็ตาม ตั้งแต่เดทที่ 4 เป็นต้นไป คุณก็จะเริ่มร่วมมือกัน เช่น การเลือกจุดกึ่งกลางที่จะมาพบกัน หากผู้ชายขอพบคุณอย่างเร่งรีบ วิธีปฏิเสธที่เหมาะสมคือ พูดว่า วันนั้นฉันไปไม่ได้ เพราะไม่สะดวกสำหรับฉัน ด้วยวิธีนี้คุณสามารถทำให้ผู้ชายติดตามคุณ และเพิ่มมูลค่าของคุณได้ ในที่สุด ในการออกเดท สิ่งสำคัญคือต้องให้ผู้ชายเลี้ยงอาหารคุณ บางครั้งผู้ชายก็รู้สึกอยากปฏิบัติต่อผู้หญิงที่เขาชอบทานอาหารเย็นเพราะเขาสนใจเธอจริงๆ ถ้าผู้ชายไม่อยากให้ผู้หญิงเลี้ยงอาหารเขา เขาอาจจะขาดความรู้สึกที่แท้จริง วิธีหนึ่งในการค้นหาความสนใจและความรู้สึกของบุคคลคือ การใช้ท่าทางเล็กๆน้อยๆ เช่นนี้ก่อนเริ่มความสัมพันธ์ อย่างไรก็ตาม ใน3วันแรก ผู้หญิงควรจะเต็มใจที่จะซื้ออาหารของเธอ เนื่องจากบางครั้งผู้ชายต้องการพัฒนาตนเองโดยรู้สึกว่าตนสามารถใช้เงินกับผู้หญิงได้ แม้ว่าคุณจะมีเงินไม่มาก แต่มื้อด่วนก็เพียงพอแล้ว สิ่งสำคัญคือการรู้สึกว่าผู้ชายใส่ใจคุณ ตั้งแต่เดทที่3เป็นต้นไป ผู้หญิงยังสามารถให้อาหารกันและกัน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างความสัมพันธ์ อย่างไรก็ตาม เมื่อพูดถึงเรื่องงานหรือเดทกับเพื่อน คุณไม่ควรทำให้มันฟุ่มเฟือย วิธีนี้เป็นวิธีการดึงดูดผู้ชายและให้ความสนใจในความรัก
ขอบคุณที่รับชมจนจบในครั้งนี้ หากคุณยังไม่ได้รับสมัครข้อมูลช่อง โปรดใช้โอกาสนี้ สมัครรับข้อมูลช่อง โปรดสนับสนุนแล้วด้วยการกดไลค์ แล้วพบกันในวิดีโอหน้า